7910 คุณพี่ตัวนี้คืองานถังจิ๋วนะคะ ถังจิ๋วหน้ากว้างค่ะ ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งค่ะ 8.5 ค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 8 นิ้วเต็มนะคะ และความหนาค่ะใบนี้อยู่ที่ 4 นิ้วเต็ม หูกระเป๋าของเขานะคะจะเป็นงานหูกลมและที่สำคัญพับลงแนบลำตัวได้ สายสะพาย cross body มีให้พร้อมนะคะ 1 เส้น ตัวกระเป๋าค่ะจะแบ่งเป็น 3 ช่องใช้งาน ด้านนอกเราไม่ปล่อยให้สวยๆ โล่งๆ เฉยๆนะคะ จะมีช่องล้วงให้ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเส้นแบ่งเนาะ แล้วก็เป็นช่องล้วงค่ะ กระดุมแม่เหล็ก ล้วงลงไปได้จนสุดฝ่ามือค่ะตามด้วยซิปด้านหลังอีก 1 เส้นค่ะ ช่องใช้งานภายในค่ะ1 pocket ค่ะ ตามด้วยตรงกลางตรงนี้คือเป็นถุงโล่งนะคะ แล้วก็มีซิป secret ให้ ผ้าซับในคือเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะสำหรับงานน้องสิงห์เนี่ยจะเป็นผ้าพรีเมียมหมดทุกรายการเลยสำหรับตัวนี้คุณพี่สายสะพายมาตรฐานเดิมคือปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนหนังที่ใช้เป็นงานหนังออย สีน้ำตาลแดงเบอร์กันดีนะคะ ตัวนี้คือสายสะพายเนี่ย ทนทานนานนับ 10 ปี 2,690 สะพายแล้วน่ารักแบบนี้เลยค่ะ สีพร้อมส่ง สีที่อัญญาถืออยู่นะคะ คือสีชมพูนะคะ สีถัดไปที่มีพร้อมส่งคือสีกากีค่ะ ตามด้วยสีดำค่ะ สีน้ำตาล สีทะเล สีมิ้นท์และสีแดงค่ะ สีพร้อมส่งทั้งหมดตอนนี้กัญญามีอยู่ 7 สี